องค์หญิงพระเจ้าค่ะ ที่ตรงนี้อาจจะแลดูลำบากไปหน่อย แต่ว่าเกล้ากระหม่อมฉันก็อยากให้องค์หญิงอยู่ที่นี่เพราะที่ตรงนี้จะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ขอบใจมากนะจ๊ะที่ช่วยหญิงไว้และท่านเป็นยังไงบ้าง
พอจะดีขึ้นพระเจ้าค่ะองค์หญิงต้องรออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวเกล้าหม่อมฉันไปหาน้ำให้หญิงดื่มนะพระเจ้าค่ะ
ระวังตัวด้วยนะ
อนุชาติหันหลังไปไม่เท่าไหร่ ราชบุตรราชันก็รีบรุดเข้าสู่กระท่อมท้ายสวนทันที
ชาติ
แพสยา
เจ้าพี่ราชัน
อยู่นี่ มันไม่อยู่ใช่ไหม
เจ้าพี่คะปล่อยผมท่านไปก่อนเจ้าพี่ก่อนเลยค่ะ เจ้าพี่มา พระองค์ท่าน ได้โปรด อย่าเอาตัวหญิงแพทยาไปเลยเพคะ
ไฟหัวไป
เขาเป็นเมีย ของพี่อนุชาติแล้ว
ไปหัวไป
ผมฉันไม่ไปกันที่มาช่วยฉันด้วย กันที่มากันที่มากันที่มาช่วยฉันด้วยแพทยา กลับมาก่อน
กันที่มารีบตามราชโอรส ราชันหมายใจจะช่วยเหลือให้จงได้ เพราะเป็นคนที่บอกกับราชบุตรราชันว่าแพทยาอยู่ที่ไหน
ก็บอกว่าไงรีบคืนเมียเข้าไปพูดแค่นี้ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ไม่รู้เรื่อง ถ้าไม่อยากตาย ใส่หัวไปซะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะตาย กันที่มาช่วยฉันด้วย
เอาละครับ การที่มาไม่ยอม ให้ราชบุตรราชันนำแพทยาไป สองหนุ่มเฮ้ยแพทยาช่วยหน่อยเฮ้ย เอาแล้วทีนี้สองรุมหนึ่งสองรุมหนึ่ง โอ้โหตัดหน้าก่อนตัดหน้าก่อนเฮ้ยไอ้เจ้าพระมาแล้วเฮ้ยโอ้โหโดนลงโดนลง ไม่ยอมไม่ยอมมานี่มานี่ไปไหน โอ้โหโอ้โหกระโดดถึงกระโดดล็อกคอ โอ้เอานี่ แรงหญิงหรือจะสู้ด้วยแรงชายโดนหมุนเข้าไปแล้วลวก ที่โดนตีตูดด้วย เฮ้ยเฮ้ยยังไงเพชรยายอมไหมเฮ้ยนี่ไม่ยอมนะนี่ไม่ยอมเหรอ ไม่ยอมไม่ยอมเมายังเมาอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ไปลงไปกับพี่แพทยา เร็วเร็วยับเอ้ยโดนตีเข่าโอ้โห ว้า ว้าโดนล็อกแล้ว เอายังไงยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห จิกหัวถึงกับจิกหัวกันเลยทีเดียว ไม่ยอมใช่ไหม แพสยา โดนราชบุตรราชันชุบตัวไป ส่วนกันที่มาถูกทำร้าย หมดหนทางที่จะช่วยเหลือ แพสยาเสียแล้วครับ